สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องขันเข้าครัวนะคะ วันนี้เราจะมาผัดสะตอใส่หน่อไม้นะคะ ผัดพริกแกงใส่สะตอแล้วก็หน่อไม้นะคะ วันนี้ขันใช้เป็นหมูสามชั้นนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะนำพริกแกงไปผัดใส่กะทินะคะ แล้วพอให้มันหอมแล้วก็เอาเนื้อหมูลงไปผัดนะคะ วันนี้ขันใช้เป็นใบมะกรูดแห้งนะคะ ผัดไปพอให้เนื้อหมูสุกแล้วเราก็จะมาใส่หน่อไม้แล้วก็ปรุงรสนะคะ ปรุงรสก็คือจะมีน้ำตาล ชูรส รสดี น้ำมันหอย แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะผัดผัดผัด แล้วก็เราก็จะมาใส่สะตอนะคะ วันนี้ขันใช้เป็นสะตอแช่แข็งนะคะ แต่ว่าสะตอมันก็จะไม่มีกลิ่นแรงเท่ากับสะตอที่เราได้มาสดๆนะคะ แต่ว่าก็อร่อยดีนะคะ สำหรับวันนี้ช่องขันเข้าครัวขอบคุณและสวัสดีค่ะ